ข้าวหนัก
อันนี้ข้าวแปลงนี้ข้าวหนัก ข้าวหนักก็หมายถึงว่าต้องใช้เวลายาวนานประมาณ9 เดือน เพราะว่าทำตามเนื้อที่ เนื้อที่คือนามันเป็นที่นานที่ลุ่ม น้ำมันอยู่นาน น้ำมันอยู่นานก็คือ เราก็ต้องเอาข้าวพันธุ์ที่ว่ามันเก็บได้นานเหมือนกับ ให้มันสมกับแปลงนา ถ้านาดอนเขาก็จะ น้ำมันก็จะไม่ค่อยอยู่ ต้องใส่ข้าวมะลิ ข้าวมะลิเก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะ ประมาณ ข้าวมะลิ4 เดือน ข้าวมะลิ4 เดือนต้องใช้นาดอน อันนี้เขาเรียกว่าข้าวหนักหรือว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เวลานานกว่าข้าวมะลิ ก็เลยเรียกข้าวหนักตามภาษาโบราณ
มันเป็นข้าวตาแห้งหรือว่าอะไร
ใช่ข้าวตาแห้ง ข้าวตาแห้ง ไอ้ที่มันล่มก็คือมันแก่สิ้นเดือนนี้จะเกี่ยว เนี่ยที่มันล่มลงมาเนี่ยธรรมชาติของมัน แต่ถ้าข้าวมะลิมันจะไม่ล่ม เพราะว่ามันไม่ยาวมันไม่สูง อันนี้ข้าวนักนี่มันสูง นี่แหละนาลึกหรือว่านาลุ่มมันจะขังน้ำได้นาน มันขังน้ำอยู่ได้นาน นาปีนี่น้ำฝนมา อาศัยน้ำฝน
นาปีก็คือ1 ปี 1 ครั้ง
ใช่ นาปังทำได้เรื่อยไป
แล้วเอาน้ำจากไหนมาล่ะ
นาปีน่ะ
นาปังอ่ะ
นาปังนี่สูบน้ำในโขงนี่
เดี๋ยวพ่อทำนาปังต่อไหมหรือยังอ่ะ
ไม่ทำหรอกเนี่ย
ก็ทำนาปีแล้วก็อันนี้ก็คือ พักไปกี่เดือน
พักแล้วก็ไปนู่นเดือนมีนานู่นหว่านอีก
นี่นะว่านาลึกนี่
มีดานเนี่ยหว่านนาลึกอันนี้
เมษาพฤษภามิถุนาขึ้นบ้านโอนเขตนั่นเลย
นาดอนเนี่ยนาดอนเนี่ยต้องใช้เดือนเมษา อันนู้นนาลุ่ม หรือนาลึก ต้องหว่านเดือนกุมภา
ตากประมาณ3 แดด3 วันนั่นเลย
สามแดดคือ3 วัน
ตากแล้วก็ปิ้นตากแล้วก็ปิ้นเนี่ยเขาเนี่ยนะคุย เปลี่ยนกลับไปก็มาให้มันตากแดดให้มันแห้ง
ตากไม่แห้งเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรบ้าง
เสียเวลาเก็บไปมันก็จะขึ้นรา เหม็นอัพถ้าเอาไปทำแนวก็จะไม่ค่อยงอก ถ้าตากไม่แห้ง ถ้าเอาไปทำพันธุ์ปีหน้ามันก็จะไม่ค่อยงอก เวลาเก็บใส่ยุงไว้มันจะขึ้นราเหม็นอัพ ไม่ต้องตากให้มันแห้ง ถ้าตากแห้งแล้วเก็บได้2 ปี3 ปีก็ไม่เป็นไร
นาเก็บได้นาน
นาน2-3 ปีก็ไม่เป็นไร
อันนี้คือรถเกี่ยวเขานี่
ไร่หนึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะประมาณ4 ไร่มันจะ3 ไร่เนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
แล้วราคารถเขาคิดยังไง
คิดราคาไร่ละ650บาท
ไอ้ที่ออกมานี่คือเรียกว่าอะไร
ฟาง นู่นเม็ดขาวอยู่ทางบนนู่นไหลลง
แล้วก็ อ๋อแล้วใส่เป็นกระสอบเรียบร้อยเลยหรือว่ายังไงตอนที่ก่อนจะเอามาตรงเนี้ย
เป็นอุ้ม เต็มน่ะอุ้มมันถังนั่นน่ะถังกลมๆน่ะถังเข่าเต็มนั่นเขาก็เอาออก
ที่อยู่ข้างบนน่ะเรียกว่าอุ้มถังเข่า
อุ้มเข่า เต็มนั่นเขาก็เอาออก เต็มนั่นก็เอาถ่ายลงออก มีรถมารับ เทใส่รถอีก แล้วก็เทใส่รถแล้วก็รถก็มาตากนี่มาเทนี่ตาก
แล้วฟางมันก็จะแบบกระจายไปอยู่ทั่วๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ฟางก็จะกระจายอยู่เลยวิ่งนานแล้วเขาก็จะมา อัดไปไว้ให้ควายงัวกินอีกต่างหาก
มีรถอัดต่างหากหรือว่าใช้วิธีอัดยังไง
มีรถอัดต่างหาก รถมันก็มาปั่นเป็นก้อนเป็นก้อน มาปั่นฟางเป็นก้อนเขาอัดไว้
ก้อนก้อนหนึ่งนี่หลายโลไหม
ประมาณ เกือบ30 โล
โอ้
ก้อนละ25 บาทเขาขาย คนอัด
วัวควายมันเวลามันกิน มันก็กินแบบ ได้ทั้งหญ้าทั้งฟางอัดแห้งนี่เนี่ย นี่มันกินไหม
ก็นี่เลยตัวหนึ่งก็กินประมาณก้อนหนึ่งวันหนึ่ง
นะ30 โลเลยนะ
วันหนึ่งไม่อิ่มทำไมวันหนึ่ง
ถ้าสมมติไม่ใช่รถ แบบเนี้ยแล้วใช้ คนเกี่ยวอ่ะ มันได้ผลต่างกันไหมหรือว่ามันก็ได้จำนวนเม็ดเข่าเท่ากันนี่แหละ
มันอาจจะคนเกี่ยวอาจจะได้มากกว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยร่วงอย่างรถเกี่ยว แต่ว่ามันช้ามันต้องเสีย ค่าแรงคนมากกว่ารถ แรงคนวันละ300เนี่ยเกี่ยว2 คน600เนี่ยไม่แล้วดอกไร่นึง เกี่ยวแล้วยังต้องมัดมาฟาดมาตีอีกใหม่อันนี้มันได้เม็ดมาเลย เอาเม็ดให้มันรู้จากฟางนี่ดิเองก็ตี ตีเอาสมัยก่อนเขาเรียกทุบเอา อันนี้ที่เขานาเขา เหลือเอาไว้เขาไว้ปลูกบ้าน ไว้ปลูกบ้านแต่นี่ยังไม่ทันได้ปลูกเขาก็เอาไว้ตากข้าวก่อน
แล้วถ้าสมมติว่าสามแดดละ3 วันแต่ว่า เราจะมีวิธีดูยังไงอีกไหมที่แบบว่ามันยังชื้นอยู่อย่างเงี้ยพอ
จับดูงี้ดิ วางลงมันก็ดังกิ้งกิ้งกิ้งทำแห้ง แล้วเก็ดดูมันเม็ดมันก็จะแข็ง
อันนี้คือได้กี่แดดละอะถ้าสมมติเราแบบ เราไม่รู้ว่ากี่วันแล้วเราดูเนี่ยกี่วันละ
อาจจะสอง
ดูยังไงเอาของ
ดูว่าเม็ดมันน่ะในมันต้องแก่หัก เก็ดดูเนี่ยเวลายังจะเคี้ยวดูมันจะ หักดังแตกเปาะๆเนี่ย จึงจะว่าข้าวแห้ง หักดูมันยังไม่แก่ เคี้ยวดูมันยังไม่แก่ ยังไม่แตกเปาะๆแสดงว่ายังไม่แห้ง โยนดูมันจะดังซ่าๆถ้าข้าวแห้งนะ เม็ดมันจะแข็งดังจริง
แล้วพอวันที่สามเซตเอาไปใส่ยุ่งหรือว่ายังไง
สามก็รวมกันแล้วก็ตักใส่กระสอบไปใส่ยุ้ง
นี่ถ้าอย่างสมัยก่อนอย่างลำบากกันเลยนะเกี่ยวเป็นเดือนๆน่ะ มันเป็นอย่างงี้พอเกี่ยวถ้าเขาดีมันจะไปมันวันหนึ่งมันได้นิดเดียว พอเกี่ยวแล้ววันหนึ่งได้นิดเดียวพอเกี่ยวเสร็จ ก็ต้องมาเอาทำเป็นมัดน่ะ ทำเป็นมัดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ทำเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนขนาดเนี่ย ต้องมามัดมามัด แล้วพอต่อไปก็พอมัดเสร็จก็ต้องมารวมกันเป็นกอง พอกองเสร็จแล้วก็ต้อง พ้องไอ้แนวหาบเรียกอะไรวะเขาลืมอีกเหรอ ต้องเอาไม้เขาเหลา เอาเสียบลงไป เอาเสียบเป็นฟ่อนถ้าใครแข็งแรงอย่างพ่อแข็งแรงพ่อก็เอาขังละ10ฟ่อน อย่างแม่นี่เอาขังละ5ก็จะได้กินนี่แม่โอ้ย